จริงหรือไม่อายุเยอะแล้วฟันต้องหลุด เป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมานะครับ ว่าเมื่อเราแก่ตัวขึ้นเนี่ยฟันจะค่อยๆทยอยหลุดออกไป แต่ หมอบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วหมอตั้งใจว่าจะแก่ตายไปพร้อมกับฟัน 24 ซี่นี่แหละ เพราะฉะนั้นคำตอบจริงคือไม่จริงนะครับ เป็นความเชื่อที่ผิด ถามว่าทำไมฟันถึงจะหลุดนะครับ มีแค่ 2 สาเหตุ 1 คือรถล้มโดนต่อยฟันหลุด อันนี้คืออุบัติเหตุเนาะไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็เกิดขึ้นได้ แต่ส่วนใหญ่นะครับที่คนอายุเยอะแล้วฟันหลุดเนี่ยเกิดจากโรคปริทันหรือโรคลำมะนาดคนทั่วไปรู้จักในชื่อโรคเหงือกอักเสบแบบรุนแรงนั่นเอง เพราะว่ามันจะไปทำลายกระดูกแล้วก็เหงือกรอบๆฟันของเราทำให้ฟันเนี่ยยาวแล้วก็โยกสุดท้ายก็ต้องมาถอนออกไปในที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครอยากเก็บฟันไว้จนวันสุดท้ายเนี่ย ต้องแปรงฟันให้ดี ใช้ไหมขัดฟันสม่ำเสมอ และมาขูดหินปูนทุกเดือน หรืออย่างน้อยปีละ1ครั้งก็อย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากขูดหินปูนโดยรักทันตกรรมเพชรเกษม77หมอเฟยรักทำฟันที่นี่ไม่มีผิดหวังครับ